สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ 21 โอเค เท่ากับว่าวันนี้เป็นวันที่ 30 นะครับของการลด ก็วันนี้เดี๋ยวจะมาขึ้นชั่งน้ำหนักดู แต่ที่จริงอ่ะผมจะลดได้เยอะกว่านี้แต่พอดีช่วง ตั้งแต่ลด10ประมาณ10วันแรกเนี่ยผมก็ลงมา เหลือประมาณ104 147ประมาณ147ละ แต่ <laughs> พอดีว่า ช่วงนั้นก็กินพวกสเปะสปะไอสเต็กบ้างอะไรบ้าง ก็ไปกินก็ยังไงเขาเรียก เผลอปากไปครับก็เลยลดลงมายากแต่วันเนี้ยเดี๋ยวจะขึ้นชั่งดูว่า น้ำหนักจะเท่าไหร่ นะครับ เดี๋ยวให้ดูเมนูวันนี้ก่อน ก็เหมือนเดิม ต้มผัก กับไก่ไก่นี่ผมจะไม่เอาอกนะครับจะใช้เป็นสันในไก่แทน แต่วันนี้จะพิเศษหน่อยก็จะมีกุ้ง สองตัว อันนี้ก็จะเป็น เขาเรียกอะไรวะทำไม่ได้ช่างมันเถอะแต่ช่วง2-3 วันนี้จะมาเริ่มกินชาอีกแล้ว โอเคเดี๋ยวเรามาขึ้นชั่งดู นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะต้องวาง กล้องก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปเพิ่มน้ำหนักตัว โอเค วันนี้วัน โอเควันที่21นะครับเหลือ 144.9 จาก วันที่22เดือนที่แล้ว22เดือนที่แล้วเนี่ยน้ำหนักตัวอยู่ที่155เกือบจุด6เลยครับแต่ผมบอกว่า155แต่ประมาณ 155.9 ถึง 156 อยู่ประมาณนั้น ก็ถือว่าโอเคครับ1เดือน ลดได้แต่การลดของเดือนแรกอ่ะผมจะไม่ออกกำลังกายเลย คือไม่ออกกำลังกาย เพราะว่าอยากรู้ว่าถ้าสมมุติเราลด แค่เนี่ยกินแค่อาหารพวกเนี้ย น้ำหนักตัวเราจะลงไหมเหมือนที่ก็บอกว่า แค่การกินก็ มีผลแล้วแต่ที่จริงอ่ะถ้าสมมุติผมกินแบบเนี้ยทุกวันเนี่ยผมว่าผมจะลด เยอะกว่านี้ก็ประมาณหนึ่งเหมือนกันเพราะว่ามันจะมีช่วงประมาณ1อาทิตย์ที่ผมไปกินอย่างอื่นบ้างแล้วน้ำหนักกลับขึ้นมาอีก2โลอย่างเงี้ย มันเป็นเอฟเฟกต์ที่แบบว่าเราลดมากแล้วกลับไปกินแค่วันเดียวเงี้ยแล้วน้ำหนักกลับมา ขึ้นมาอีก2โลก็เลยต้องลดใหม่ นี่ก็ถือว่าเป็นบทเรียนที่ว่า เฮ้ยเวลาเรากินอะไรเนี่ย ต้องระวังหน่อย ฮะทีนี้ก็โอเคแล้ว ก็ถือว่าลงมา10กิโลอ่ะก็ น่าจะอยู่ประมาณนั้น10กิโล อ่ะฮะก็ถือว่าโอเคว่าแบบไม่ต้องออกกำลังกายแต่เดี๋ยว ผมมีเวลาเหลือ30วัน30วันก็เท่ากับว่า เดี๋ยวอีก30วันที่เหลือเนี่ยผมจะลองออกกำลังกายดูแต่อาจจะไม่ได้แบบวิ่งเข้าฟิตเนสทุกวันหรืออะไรเงี้ยแต่จะพยายามออกกำลังกายทุกเย็นจะดูว่าน้ำหนักจะลงเยอะกว่านี้ไหม นะฮะก็เท่ากับว่าเดือนแรกประสบความสำเร็จก็คือลงประมาณจาก155กว่าๆลงมาเหลือ154.9นะครับโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้มันจะมีอีกคลิปนึงเดี๋ยวผมจะเริ่มต้นเดี๋ยวจะคุยเรื่องโปรแกรมให้ดู ว่าจะกินยังไงแต่ตอนเนี้ยก็คือตัดสินใจแล้วว่า เดือนอีกเดือนนึงเนี่ย จะลดแบบจริงจังเลยก็คือจะกินแบบนี้ ในมื้อเที่ยง ถามว่าทำไมกินมื้อเที่ยงผมเป็นคนตื่นสาย ก็เลยต้องกินในมื้อเที่ยงแล้วก็มื้อเย็นอาจจะเปลี่ยนเป็นพวกปลาทูปลาย่างหรือว่าอาจจะกินแบบเดิมอย่างเงี้ย ก็สลับกันไปแต่จะ งดเหมือนเดิมก็คืองดของทอด พวกแป้ง น้ำตาล ของหวานก็คือตัดทิ้งแต่เดือนที่ผ่านมาที่ลดเนี่ย มันมีอยู่วันหนึ่งก็คือไปกินข้าวแล้ว เฮ้ยน้ำหนักขึ้นใช่น้ำหนักขึ้นก็โอเคแล้วเราก็เดี๋ยวจะลองลดดูว่า อีกเดือนนึงที่เหลือเนี่ยจาก 144.9 เนี่ยผมจะลงมาเหลือเท่าไหร่ โอเคเดี๋ยว เนี่ยครับ โอเคเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับผม สวัสดีครับ